วันนี้มาเปรียบเทียบระหว่างกล้อง 2 ตัวนะครับ ก็คือตัว DJI Nano ที่เป็นตัวใหม่นะครับ Osmo Nano กับตัว Insta360 Go Ultra ต้องยอมรับว่าเปิดตัวมาไล่ๆกันนะ Insta360 Go Ultra มาก่อนนะครับ ประมาณ เดือนหนึ่งได้ไหมเออประมาณนั้นนะ ซึ่งราคาเปิดตัวเขาก็อยู่ประมาณ 11,900 นะครับ เป็นชุดแบบ standalone ไม่มีอะไรเลยนะครับ ซึ่งถ้าถามผมอะเรามันต้องมีแบบพวกชุดยึดอันนู่นนี่นั่นใช่ไหมมันก็จะเป็นราคาประมาณ 13,900นะครับหรือหมื่นหรือ13,000ผมจำไม่ได้นะครับ แต่กลับกันถ้าเป็น DJI Osmo Nano อ่ะในชุด standalone ของมันธรรมดาเลยนะ มันก็ให้ชุดยึดอะไรมาเรียบร้อยหมดแล้ว พร้อมพวกซักเกอร์ดูดกระจกนะครับ ซึ่งต้องยอมรับว่าในราคาที่เปิดตัวมาถูกมากนะครับ 9,700 บาท ถูกไหมล่ะ 9,700 กับตัว storage ที่เป็น 64 กิก แต่ถ้าเป็น 128 กิกก็จะอยู่ที่ 17,000 ต่างกัน 1,400 นะครับ ซึ่งต้องยอมรับว่าตัว Insta360 Go Ultra เนี่ย ไม่มีในส่วนของตัว storage ภายในต้องใส่ micro SD card ข้างนอก นี่คือจุดหนึ่งนะที่เพื่อนๆต้องคิดนะครับนั่นหมายความว่าถ้าซื้อตัว Insta360 Go Ultra ก็ต้องซื้อ micro SD card เพิ่ม <coughs> นะครับ แต่ถ้าซื้อ DJI ไม่ต้องซื้อ storage มีในตัว built in ครบทุกอย่าง นะครับ อยากใส่ micro SD card ก็ซื้อใส่เพิ่มได้นี่ ซื้อใส่เพิ่มได้ไม่มีปัญหานะครับ กับราคาที่มันถูกกว่า ซึ่งนี้ผมยอมรับเลยว่าโอ้โหราคาถูกกว่าแบบ เยอะนะ เออจริงนะครับ แล้วก็ต้องบอกด้วยว่า accessory ที่ให้มาก็ถือว่าครบกว่า จะมีจุดหนึ่งที่ต้องยอมรับว่านี่จุดนี้ mounting นะครับ ตัวยึดเนี่ยของ Insta360 Go Ultra เนี่ยมันจะเป็นตัวเวอร์ชันพิเศษเฉพาะของตัวมันเลย ใช้กับ Insta360 ตัวอื่นๆ ไม่ได้เลยนะครับ นั่นคือจุดหนึ่งที่ต้องเจอนะครับ แต่ถ้าเป็นของ DJI Osmo Nano ใช้กับอะไรก็ได้ของ DJI ได้หมดเลย ของเก่าของใหม่ใช้ได้หมดเนี่ยอย่างตัว DJI 360 ก็เพิ่งเปิดตัวไป ก็ใช้ได้ Action 5 Pro ใช้ได้ใช้ได้หมดเลย ใช้แบบครบเซตนะ แม้กระทั่งไอ้ตัวนี้เนี่ยที่แยกร่างกันก็ใช้ด้วยกันได้หมดเลย ได้หมดเลย ไม่มีตัวไหนที่ใช้ด้วยกันไม่ได้ นั่นคือ DJI นะครับ ก็ ฉะนั้นเพื่อนคนไหนที่แบบมีเขาเรียก Ecosystem ของฝั่ง DJI แล้วอ่ะก็หนีไม่พ้นหรอก ถ้าถามผม เพราะผมเองก็เป็นคำตอบนั้นเหมือนกัน เนื่องจากผมมี Ecosystem ในฝั่งของตัว DJI มาครบหมดเลย เพราะฉะนั้นหนีไม่พ้น ผมก็ต้องไป DJI นะครับ นั่นคือสิ่งที่ต้องเจอนะครับ กับอีกส่วนหนึ่งที่ต้องบอกด้วยขนาดเซนเซอร์ จริง ๆ มันใกล้ ๆ กันนะ ไม่หนีกันนะ ตัว DJI Osmo Nano เซนเซอร์อยู่ที่ 1 ส่วน 1.3 นิ้ว <coughs> นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Insta360 Go Ultra เซนเซอร์จะอยู่ที่ 1 ส่วน 1.28 นิ้ว ซึ่งใหญ่กว่า ใหญ่กว่า ก็ต้องยอมรับว่าเวลาถ่ายกลางคืนเซนเซอร์ใหญ่กว่าได้เปรียบนะครับ แต่ว่าในเซนเซอร์1ส่วน 1.3 นิ้วของฝั่ง DJI ก็ไม่ได้เสียเปรียบเยอะนะ ถ่ายกลางคืนออกมาก็ถือว่าดีนะครับ ส่วนเรื่องอาการ jerk ที่แบบถ่ายกลางคืนแล้วภาพมันสั่นเนี่ย <coughs> ต้องยอมรับว่าไม่ค่อยเป็นทั้งสองตัวเลย ถ้าเปิด Pure Video กับเปิด Night Mode ของฝั่ง DJI นะ Pure Video ก็คือของฝั่ง Insta360 Go Ultra นะครับ มีอะไรอีกอะเรื่องขนาดอันนี้ผมยอมรับเลยว่าถ้าในฝั่งของ DJI ใหญ่กว่าทั้งความหนานะครับหนากว่านะครับ แล้วก็ตัว body อ่ะเวลาที่เอาไปแปะในเรื่องของความบาง ยอมรับเลยว่า DJI 360 Go Ultra บางกว่าเยอะนะครับ แต่ถ้าเป็น DJI Osmo Nano มันจะเตี้ยกว่า เพราะถ้าเป็น360 Ultra มันจะสูงขึ้นมา แต่ว่ามันได้ความบางนะครับ นั่นก็คืออันหนึ่งถ้าเพื่อนๆพิจารณาในเรื่องของตัวที่อยากได้ความบางอยากได้ความเล็ก แต่มันก็เป็นความสูงนะเวลาที่เรามาติดที่ตัวหมวก หรือว่าเราติด headband อะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างกว้างนะฮะถ้าเป็นของ DJI มันจะแบบนิดเดียวอ่ะมันแค่นี้ก็แลกกันนะครับ ส่วน Osmo 360 ไอตัว DJI Osmo Nano กับ Insta360 Go Ultra เนี่ยจุดยึดแม่เหล็กเนี่ยมีความแตกต่างกันนิดนึงก็คือจุดยึดแม่เหล็กของตัว DJI Osmo Nano ยึดได้ทั้งข้างหลังตรงนี้ แล้วก็ด้านใต้ได้ทั้งสองฝั่งเลย ยึดตรงนี้ก็ได้ถ้าเป็นเหล็กใช่ไหมยึดตรงนี้หรือจะยึดคว่ำก็ได้ได้หมดเลยทั้งสองฝั่ง แต่ถ้าเป็น Insta360 Go Ultra ยึดได้ฝั่งเดียวก็คือด้านหลัง แค่นั้นเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเจอเหล็กอะไรที่แบบอยากจะยึดอย่างเงี้ย แนววางตัวเครื่องแบบเนี้ยมันจะยึดไม่ได้นะครับ มันยึดไม่ได้ ก็ต้องใช้ plate ยึด ก็เป็นอีกจุดนึงที่ต้องยอมรับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมคิดไว้ก็คือในเรื่องของฝาล็อกกันน้ำนะครับ ถ้าเป็นในฝั่งของ Insta360 Go Ultra เนี่ยตัวกล้องอ่ะมันเป็นฝาเพื่อเปิดปิดใส่ micro SD card อันนี้จะเป็นจุดอ่อนนะครับที่ทำให้มีโอกาสน้ำจะเข้าได้นะ ถึงแม้มันจะกันน้ำ10 เมตรก็ตาม ตัวนี้ของ DJI Osmo Nano ไม่มีช่องให้ใส่อะไรเลยนะครับ ไม่มีเลย ชุดนี้เป็นแค่ขั้วยึดเฉยๆ เพราะฉะนั้นในเรื่องของมาตรฐานการกันน้ำผมว่า DJI Osmo Nano กันน้ำดีกว่าแน่ๆนะครับ แน่ๆ แต่ก็ต้องยอมรับว่าในกรณีที่เราต้องการอยากจะบันทึกตัวไฟล์วิดีโอเข้าไปเก็บใน micro SD card ตัว Insta360 Go Ultra ทำได้ดีกว่าแน่ๆ เพราะว่าเวลามัน write มัน write กลับที่การ์ด แต่ถ้าเป็นตัว Nano Nano จะ write กลับเข้าไปที่ storage ในเครื่อง แล้วถ้าเราจะเอาการ์ดมาใช้การ์ดเป็นการ backup ไฟล์จากในเครื่องมาใส่การ์ดแล้วเอาการ์ดไปใช้นะครับยังไงเวลาบันทึกกล้องมันจะบันทึกใส่ storage ในเครื่อง เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าถ้าตัดสินใจเลือก 64 มา แล้วคิดว่าจะขยายไปเป็น 128 ไป 256 ไป 1 เทอะไรเงี้ย มันไม่ได้บันทึก มันเป็นแค่ backup ก็ต้องเข้าใจตามนี้นะครับ เป็นข้อจำกัดของมัน ส่วนเรื่องชาร์จเร็วผมว่าพอๆกันไม่หนีกันนะครับ ส่วนจอภาพของฝั่ง DJI Osmo Nano มัน 1.96 นิ้ว แต่ถ้าเป็นของ Insta360 Go Ultra นะจอมันขนาด 2.5 นิ้วซึ่งใหญ่กว่า ใหญ่กว่าใหญ่กว่าเลยนะ แล้วก็ข้อดีของตัว Insta360 Go Ultra ก็คือเวลาเรา flip จอ สมมติเราอยากจะถ่ายเซลฟี่นะเราก็ flip จอ ถามว่า Nano ทำได้ไหมทำได้ แต่การที่เราจะ flip จอ เราต้องถอด นึกออกใช่ไหมมันเสียเวลา เนี่ยต้องอย่างเงี้ย แล้วก็มา ในขณะที่ Insta พลิกจอได้เลย ก็แล้วแต่มุมมอง บางคนก็บอกว่าการพลิกจอมันจะไม่แข็งแรง แต่ว่าเขาก็พิสูจน์มาแล้วไง ใน 8 Pro 8 Pro 2 อะไรเขาก็พลิกจอกันทั้งนั้นก็ไม่เห็นมันจะพัง นะครับ นั่นก็คืออันหนึ่ง ส่วนเรื่องของไมค์ไร้สายเนี่ยต้องยอมรับว่าปัจจุบันเราใช้ DJI ไมค์เยอะมากนะ ผมก็ใช้ตัวนี้เห็นไหมอันนี้ไมค์ตัวนี้เป็นไมค์3นะ อันนี้ไมค์3นะ อย่างที่ผมบอกผมมี ecosystem ของฝั่ง DJI เยอะ เพราะฉะนั้น การที่ผมใช้ DJI ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ใช้เลยอ่ะ Insta360 Go Ultra มันก็มีไมค์ของเขาเหมือนกันนะ ใช้ได้เหมือนกันนะ เป็นไมค์เหมือนกัน หรือถ้าใครอยากจะแบบไม่ใช้ไมค์ก็ใช้หูฟังบลูทูธInsta360 Go Ultra ใช้ได้ แต่ว่า เวลาที่จะเชื่อมต่อต้องสั่ง Connect ที่ตัวกล้องก่อนมันถึงจะใช้ได้ ซึ่งอันเนี้ยผมบอกก่อนผมไม่ชอบเพราะว่าบางทีผมยึดกับหมวกเนื่องจากผมอยากได้ความเล็กใช่ไหม ยึดกับหมวก ผมไม่มีเวลาที่มานั่ง set up ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ มันต้องพร้อมในการ Connect เพราะฉะนั้นผมเปิดไมค์ไว้แล้วก็รอเชื่อมต่อได้เลย ซึ่งนี้โอเค ผมก็เลยรู้สึกว่าเออ DJI ไมค์กับตัวเนี้ยน่าจะเข้ากันมากที่สุด ถึงแม้ขนาดมันจะใหญ่กว่า ในความรู้สึกผมนะครับ ส่วนเรื่อง frame rate ในการถ่าย 120 frame rate slow motion อะไรเงี้ย อันนี้ทำได้ ถ่าย 4K 60 frame rate อันนี้ก็ทำได้ ความร้อนเหรอ ผมถ่ายอยู่ประมาณ 4K 60 frame rate นะ ในห้องไม่ได้เปิดแอร์ อยู่ประมาณ 12 นาที มันตัดเพราะมันร้อน แต่ถ้าไม่ถ่ายแบบ 60 frame rate อันนี้บอกเลยนะว่าอยู่ยาวๆ ผมถ่ายไป เท่าไหร่อ่ะ 30 กว่านาที มันก็ยังไม่ตัดนะ แค่ว่ามันเตือนว่าแบตจะหมดเฉยๆ เพราะว่าผมใช้มาก่อนหน้านี้แล้ว นะครับ ซึ่งก็ตามสไตล์ กล้องมันเล็กอ่ะมันจะไปทำอะไรเยอะแยะไม่ได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้ว ส่วนเรื่องซอฟต์แวร์ถ้าถามผม ผมว่าก็ดีทั้งคู่ เพียงแต่ว่า Insta360 น่ะ มันทำซอฟต์แวร์เกี่ยวกับพวกเขาเรียกอะไรนะ ตัดต่อนู่นนี่นั่นในฝั่ง 360 มาเยอะ แต่ตัวนี้ มันไม่ใช่กล้อง 360ไง มันเป็นตัวเล็ก มันงั้นก็ไม่ต่างกัน DJI Mimo กับตัว Insta360 ที่เป็นแอปพลิเคชันก็ใช้พอๆกัน ไม่ต่างกันในความรู้สึกผมนะครับ ซึ่ง เอาจริงๆอ่ะถ้าในฝั่งของ DJI Mimo อ่ะมันจะมีซอฟต์แวร์อย่างอื่นเพิ่มเติมก็คือสามารถที่จะแบบว่าดาวน์โหลดไฟล์จากในกล้องมาแล้วไปทำ อะไรอ่ะทำการตัดต่อได้เลย แล้วก็ค่อยดาวน์โหลดออกมาทั้งหมดจริงๆ อันนี้ผมว่า work เอออันนี้ work สำหรับ DJI นะครับที่เหลือมันอยู่ที่เพื่อนๆแล้วเพื่อนๆชอบแบบไหน นะครับแต่ถามผมไปไปมาๆผมว่าเอออันนี้คำตอบเนื่องจาก Ecosystem ผมที่เป็น DJI เนื่องจากราคาที่ผมรู้สึกว่าโอ้โหมันต่างกันเยอะมากนะเพราะผมได้ตัวนี้มา ในราคาที่โคตรถูกเลยนะผม128 กิกใช่ไหม10,700 บาท แต่ผมมีโค้ดส่วนลดนะผมเหลืออยู่แค่8,700 ซื้อใน Shopee อ่ะ ดูที่ตะกร้าได้ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ เออเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นอะไรที่แบบ เออ work work แบบ work ในความรู้สึกผม เรื่องของเสียงรับไมค์ก็ผมว่าไม่ต่างกันพอๆกันนะครับ ผมไม่ใช่ไม่เคยใช้ Insta 360 ตัวที่เป็นพวกตระกูล Go นะผมเคยใช้ Go 1 Go 2 ผมใช้จนมาเป็น 3 3S เนี่ยผมไม่ได้ใช้แล้ว นะครับ เพราะว่าด้วยคุณภาพด้วยเรียกแบตเตอรี่มันน้อยมากอะไรเงี้ย แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยผมถือว่าโอเคเลย work มาก ในมุมมองผมนะ เพื่อนๆจะมองว่า Insta360 Go Ultra คุ้มกว่า อันนี้ก็แล้วแต่ นะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าด้วยราคาแพงกว่าแน่นอน นะครับ ส่วนเรื่องของพวกแผ่นฟิลเตอร์อะไรพวกนี้เปลี่ยนได้หมดนะ 360 Go Ultra ก็เปลี่ยนได้ ตัวนี้ก็เปลี่ยนได้ใส่พวก ND filter อะไรเงี้ยได้เหมือนกัน นะครับ แบตเตอรี่ถอดไม่ได้ อันนี้เหมือนกัน ก็เป็นประมาณนี้ เพื่อนๆคนไหนมีคอมเมนต์อะไรก็ทิ้งไว้ได้นะครับ เป็นความเห็นส่วนตัวผม วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy6395 นะครับ เหมือนเดิม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วย เพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีการอัปเดตคลิป วันนี้ไปละ สวัสดีครับ